ฮัลโหลครับแม่ ช่วงนี้โรงงานปิด อยู่บ้านมีงานให้ผมเฮ็ดบ่
โอ้งานโรงงานบ้านเฮามันก็บ่มีดอก งานมันก็แฮงหายากอยู่ใบยางก็ร่วนหมดแล้วยางก็บ่ออกดอกลูก
กลับบ้านไปค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแม่
เว้ยตกไปมาหน่อยพวกนี้มาได้หยังแต่เช้าแท้เฮ้ยสิไปเอาไก่ใส่ล่ะ
ก็ไก่เฮียนไม่ยีหลอดทันเด้
มีบอกไก่มีหลอดเราสิว่าให้บ่
บ่เขาก็รักเขาตัว
เขาเขาอยู่บ่รู้หรอกจัดจัดซะเนาะ
ไปไปไป
เอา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 
เราขอเนี่ยไปนั่งหาเธอได้บ่เรามีหยังสิให้ดอกไม้นี้สำหรับเธอ
เจ้าก็เว้าลอยๆไปเนาะอ้าย
บ่ฮักอีหลีอ้ายก็บ่ให้ดอกดอกไม้
แม่นบ่น้อ
ผมมีปัญญาเอาผัวตายอยู่
โอ้ยมาสูบหยังพ่อแม่พี่ให้แล้ว
มึงก็บังไอ้เต้กูเล่นเกมแม่กูอยากอยู่แล้ว
ว่าผู้สาวกูมีคนใหม่วะ
แม่นบ่มึงคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย
เห็นเขาซ้อนท้ายมากับผู้ชายแต่บ่ฮู้ว่าเป็นอ้ายเขาบ่
เอ้าผู้สาวมึงเด้อนั่น
อ้ายเราเลิกกันเถอะ
ไปไสที่ผ่านมาของของเฮามันบ่มีความหมายหยังเลยบ่
บ่บ่มีความหมายหยังจักอย่างลืมมันไปเถอะ
ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มีไผเป็นคนเฒ่าเฒ่าๆออกจะเหงาเหงาๆแต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจ มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้
แม่แม่นี่
แม่แม่เขาช่วยกันแม่กูถึงยิ่งจ่อย
อู้แลกตาแลกตาแม่
ไอ้นุ่มไอ้นุ่มเมียเจ้ามา
บักหนมซึ่งมือนี่มันมันเกิดกูเด้มึงบ่คิดสิสนใจกูเด้บ่ฮะ
เอ้ามึงบ่เห็นติว่ากูนั่งเล่นเกมซึ่งเล็กน้อยอยู่นี่
คันมึงคิดว่าเกมมันสำคัญกว่ากูมึงก็เล่นตายอยู่กับเด็กน้อยนี่นะอื้อ.